แปลกจัง ทำไมเดี๋ยวนี้เห็นพี่ Frame บ่อย ปกติไม่ค่อยเห็นเลย
ก็ปกติแหละ คิดมาก
สวัสดีค่ะพี่ Frame
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ช่วงนี้คุณ Gale ดูยุ่งจังเลยนะคะ
ก็ยุ่งจริงๆอะค่ะ พี่ Frame มีอะไรอยากสั่งเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ พี่แค่แวะผ่านมาเฉยๆ ก็เลยอยากจะทักทาย
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
แปลกเลยของแก
ก็ปกติพี่ Frame เขาไม่เห็นคุยกับใคร ทำไมคุยกับแกบ่อยจัง
ก็เรื่องของเขาไหมฉันจะไปรู้ได้ไงอะ
อ่าสองคนนี้มาทำงานเช้ากันจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พอดีห้องเราสองคนอยู่ไกลก็เลยต้องรีบมาอะค่ะ ถ้ามาช้านิดนึงก็จะสายไปเลยค่ะ
อืม
พี่ Frame ก็มาเช้าเหมือนกันนะคะ
ก็มาเช้าอยู่แล้วแหละ คอนโดเขาก็อยู่ใกล้แค่นี้ เดินมาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้ว ก็ควรจะมาเร็วแหละ ถูกแหละ
นั่นแกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็
นั่นสิคะ คุณ Gale รู้ได้ยังไงคะว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหนอะ
นี่แกรู้ได้ไงอ่ะว่าบ้านพี่ Frame อยู่ตรงไหน
นั่นสิคะ คุณ Gale รู้ได้ยังไงอะคะว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหนอะ
ก็ได้ยินน้องๆเขาพูดกันอะค่ะ
น้องคนไหนเหรอคะ เท่าที่พี่ทราบเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหนอะ
อืม เกลก็จำไม่ได้อะค่ะ ว่าน้องคนไหน คงได้ยินผ่านๆหูมามั้งคะ
อืม ไม่ใช่ว่าคุณ Gale เนี่ย สะกดรอยตามพี่เหรอคะ
เปล่านะคะ Gale ไม่ได้สะกดรอยตามฉันหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยพี่ก็แค่แปลกใจอะค่ะว่า คุณ Gale เนี่ย อาจจะสนใจอะไรในตัวพี่หรือเปล่า
เที่ยงนี้ฉันไม่ไปกินข้าวนะ แกไปกินเลย ฉันขอพักก่อน สภาพขาฉันเมื่อวานยังไม่ดีขึ้นเลยสักนิดอะ ยังไงก็ฝากแกซื้ออะไรมาให้ฉันกินด้วยแล้วกันนะ
เอ้า มีข้าวกินได้ไงอ่ะ
ก็ ฉันฝากแกซื้อไง
ก็นี่ไง ข้าวที่ฉันซื้อมาฝากแก แล้วตอนฉันมาแกก็หลับไปแล้วมันไม่ได้ฝากฉันอันนี้ฉันซื้อมาให้เอง
ฮะ แล้วนี่ข้าวใครอ่ะ ฉันกินซะเยอะขนาดเนี้ย สงสัย มีคนสงสารฉันละมั้ง ยังไงก็ต้องขอบคุณเขาแหละ ไม่รู้ไปซื้อมาจากไหน แต่หน้าตากล่องนี่มันดูเหมือนทำมาจากที่บ้านเลยอะ โคตรอร่อยอะ หิวมาก พี่ Frame มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็แค่ทักทายเฉยๆอะค่ะ ทำไมคุณเกลต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยคะ
ทักทายแบบนี้มันปกติที่ไหนกันล่ะคะ ปล่อยเกลได้แล้วค่ะ
ดูคุณเกลระวังตัวเองเกินไปหรือเปล่าคะ หรือว่า กำลังคิดอะไรอยู่
คิดอะไรคะ เกลไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วพี่ Frame ก็ปล่อยเกลได้แล้วค่ะ
ถ้าไม่ได้คิดอะไรเนี่ย แล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะคะ
หน้าแดง เกลไม่ได้หน้าแดงค่ะ มัน ร้อน อากาศมันร้อนต่างหากค่ะ
หน้าคุณเกลตอนตกใจนี่น่ารักดีนะคะ
น้องเกลเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นไรค่ะ เกลไม่ได้เป็นไร
ทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้นน่ะ
เปล่าค่ะ เกลโอเค ไม่ได้เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงเปลี่ยน influ กระทันหันแบบนี้คะ
เกลต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ลูกค้าชอบไม่สามารถเข้าร่วมแคมเปญครั้งนี้ได้ค่ะ
แล้วทำไมถึงเข้าร่วมไม่ได้ ในเมื่อตอนแรกเราสอบถามไปทาง influ แล้วเขาก็ตอบรับแล้วไม่ใช่เหรอ
เกลต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เกลยอมรับผิดค่ะ ว่าครั้งแรกที่ติดต่อทางอินฟลูเอนเซอร์ไปเขายังว่างอยู่ เป็นเพราะเกลเองค่ะ ที่ confirm งานช้าไป ทางอินฟลูเอนเซอร์เลยคิดว่าเราไม่ confirm งาน เลยรับงานอื่นไป แล้วมันก็ตรงกับวันที่เราจัดพอดีค่ะ
พี่ต้องการทางแก้ไขค่ะ ไม่ใช่ข้อแก้ตัว
เรายังพอมีเวลาในการหาอินฟลูเอนเซอร์คนใหม่อยู่นะคะ
เกลต้องขอโทษจริงๆนะคะ เกลจะรีบประสานงาน หาคนที่เหมาะสมที่สุดค่ะ และจะติดต่อกับลูกค้า เพื่อชี้แจงสถานการณ์ทันทีค่ะ เกลจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกค่ะ
ยังไงเราก็ต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้โดยเร็วที่สุด คุณมีเวลาไม่มาก รีบจัดการซะ ยังไง Frame รบกวนคนอื่นนะคะ ช่วยกันติดต่ออินฟลูเอนเซอร์คนใหม่ที่ยังว่างอยู่ หรือไม่เราก็ลองดูในรายชื่อเก่าที่เราเคยเสนอกับลูกค้าไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ลองเสนอให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนทางลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวพี่จะโทรไปชี้แจงแล้วก็ขอโทษเขาอีกทีหนึ่ง วันนี้ทุกคนคงต้องทำงานเหนื่อยกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหาคนใหม่ แต่เรื่องนี้มันกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้า และพี่ก็หวังว่าเรื่องนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ
เราไม่น่าทำพลาดแบบนั้นเลยอะ ทำไมเราต้องทำให้ทีมลำบากแบบนี้ด้วยอะ
พี่โทรหาทางลูกค้าแล้วนะ เขาโอเคที่จะให้เราเปลี่ยนอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนในสำรองที่เรามีอยู่ใน list อะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ Frame
ตามจริงพี่ก็ไม่ได้อยากจะดุหรือว่าตำหนิอะไรเธอหรอกนะ แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เธอพลาด แต่มันคือความผิดพลาดของคนทั้งทีม และเธอเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ พี่แค่อยากจะบอกเธอให้เข้าใจในจุดนี้แค่นั้นเองอะ
เกลรู้ค่ะ เกลจะไม่ทำให้พี่ต้องมาแก้ไขปัญหาแบบนี้ค่ะ
พี่ไม่ได้อยากให้เธอเนี่ยกดดันตัวเองมากเกินไปหรอกนะ แต่ก็อยากให้เธอเนี่ยเข้าใจว่าความรับผิดชอบของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนทั้งหมด มันไม่ได้แย่นะที่จะพลาด แต่เมื่อเราพลาดแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะแก้ไขมันและไม่ทำผิดอีกครั้งหนึ่ง
พี่ Frame จำวันนั้นได้ไหมคะ วันที่เกลบอกว่าพี่ Frame เหมือนหิมะ
อืมจำได้สิ ที่บอกว่ายิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งเหน็บหนาวอะนะ ทำไมอะจะมาย้ำเตือนเหรอ ว่ายิ่งทำงานกับพี่เนี่ยพี่ก็ยิ่งน่ากลัวใช่ไหม
เปล่านะคะ จริงๆ พี่ Frame เป็นคนที่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ใครเขาพูดกันเลยนะคะ งั้นเกลขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะคะ แต่พี่ก็ยังเป็นหิมะสำหรับเกลนะคะ แค่ประโยคหลังมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง